อันนี้นะคะพี่เอื้อมจะบอกนะ อันนี้หนูพยายามอย่าตัดข้างเล็บอย่างนี้ ถ้าหนูตัดเข้าข้างเล็บไอ้ตรงเนี้ย ต่อไปหนูจะเป็นเล็บขบ เวลาหนูตัดหนูตัดโค้งๆอย่างเงี้ย เราใช้ตูดอะค่ะ ตัดได้ เราไม่จำเป็นเราจะต้องไปใส่อย่างนี้นะ ยิ่งเราไปใส่เข้าข้างเมื่อไหร่ เราจะเป็นเล็บขบ นี่ค่ะลูกตัดโค้งๆ จะตัดอย่างเงี้ยไม่ได้อย่างเงี้ย หนูเจ็บเหรอ
ก็เจ็บอะ
ฮะ
ข้างอะไม่อันอันนั้นน่ะไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่เพราะมันเพิ่งเป็นไม่เจ็บ
นี่เจ็บเหรอ อันนี้ นี่ เจ็บไหม
ไม่ค่ะ
หนูก็ตัดโค้งๆอะนะ อย่าไปตัดข้างเล็บ ถ้าถึงหนูตัดกับพี่เอื้อมมาแล้ว แล้วหนูยังกลับไปตัดข้างเล็บ หนูก็ไม่หาย หนูจะต้องเลี้ยงข้างเล็บให้มันยาวออกมา เหมือนหนูไปถอดเล็บ ถ้าหนูไม่เลี้ยงเล็บให้มันยาวออกมาเต็ม หนูก็ หนูไปตัดอีก หนูก็เป็นอีก อันนี้นี่น่าจะเป็นแง่งอยู่อย่างเงี้ย
ค่ะ
เพราะถ้าคือถ้ากดอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยหนูเจ็บเลย แต่อันนี้หนูไม่เป็นเนาะ
ไม่ค่ะไม่เป็นอ่ะเป็นข้างเดียวที่ไม่เป็น
อือฮึ เพราะข้างนี้หนูไม่ถนัดงัดไง
ใช่
ถ้าหนูถนัดงัดหนูเป็นหมดเลยสี่นิ้ว
เนี่ยหนูถนัดงัดข้างขวามากกว่า
นั่นแหละ ทีนี้นะ เวลาเล็บที่มันจะยาวออกมานะคะ หนูเขี่ยขูดทำความสะอาดอย่างนี้นะคะ แล้วหนูก็อย่าไปตัดข้างเล็บ เวลามีเล็บ เอาสำลีใส่ เล็บมันจะได้ ไม่มาแทงเนื้อติ่งของเรา เดี๋ยวตัดก่อนดีกว่า ค่อยเอาอันนี้ออก
อันนี้หนูรู้สึกว่าหนูน่าจะตัดพลาดแล้วเป็นแผล
เป็นแผลบางทีเกิดจากการ เอ่อ แผล แผลมันเริ่มหายแล้วมันเป็นติ่งก็ได้
ใช่ใช่ใช่มันเริ่มหายที่แรกอะ
อ่า ถ้าแผลมันเริ่มหายหนูจะต้องแช่น้ำแล้วหนูก็คอยเอาติ่งออก แต่เดี๋ยวพี่เอื้อมค่อยเอาออกตอนสุดท้าย ค่อยๆล้อออกอะค่ะ อันนี้หนูถึงโคน โอ้ ถึงเลยนะเนี่ย
ถึงหนูว่าถึง
จับก็รู้เลย จับตรงนี้พี่เอื้อมจะรู้
ข้างเนี้ยเป็นนานมาก
มันจะแสบหน่อยนะลูก อืม ก็เอาเรื่องอยู่นะ โอ้ย สอง โอ้ย สาม ให้หายใจก่อน พี่ก็หายใจด้วย มันก็เสียวเนาะ ต้องรีบ เดี๋ยวทำไมเลือดมัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ชึบ สีนี้ยังไม่ออกอีกเหรอลูก เก่งมากค่ะ ปึ๊บ โอ้โห ลูก นี่ไง นี่ไง
อืมของแง่งเลยอ่ะ
พี่บอกแล้วว่าต้องเป็นแง่ง เมื่อกี้ที่พี่บอกว่ามันจะเป็นแง่งอยู่อย่างนี้ เห็นไหม
ค่ะ
มันเลยทำให้หนูเป็นติ่ง โล่งละ แล้วก็ตรงนี้นะคะ หนูก็เลาะออกนะคะลูก แช่น้ำ เลาะตรงนี้ออกแล้วหนูใส่ยา แล้วเดี๋ยวมันก็จะยุบ อืม มีซิ่งไหม ใหญ่มาก อ่ะ หนูกดดู โหลูก
เนี่ยตรงเนี้ยมีจี๊ดจี๊ดอยู่นะ
หืม
ตรงเนี้ย
จี๊ดเพราะมันเป็นติ่ง
มันมันน่าจะนานแล้วเนาะ
มันเป็นติ่งไงลูก นี่ไง
อืม
โอ้ดู
ใช่ไอ้แง่งตรงนั้นมันก็เลยจี๊ดจี๊ดบ่อย
ที่หนูจี๊ดคือติ่งตรงนี้
ๆใช่ใช่
เสร็จละ ไม่เจ็บอะนะ
ค่ะพี่เอา